ว้าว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 นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยน้องภูผาหลับอยู่นะครับ นอนก่อนน้องภูผาบอกมามีว่าอยากได้ชุดสไปเดอร์แมนมากเลย วันนี้เราจะมาดู reaction ของน้องภูผานะครับ ซึ่งตอนนี้หลับอยู่ เดี๋ยวมามีจะจับเปลี่ยนชุดเลยครับ
จะทำอะไร
และให้ตื่นมาพร้อมกับชุดสไปเดอร์แมน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ก่อน
นี่มันเป็นชุดอย่างนี้
โอ้จะเปลี่ยนได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองดู
เฮ้ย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 จะตื่นแล้วจะตื่นแล้ว
ยังไม่ได้ไม่สอน
ต้องกรี๊ดแน่ไม่ดีใจก็ร้องไห้ตกใจ เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาแล้วเท่ไหมเท่ไหม <laughs> ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังหลับอยู่ <laughs> เราต้องเงียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตื่นครับ ตื่นมาแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์ ไหนดูหน้ากากดิมามีหยิบหน้ากากมาดูดิ นี่ หลายคนคงสงสัยแล้วเด็กจะมองเห็นยังไงนี่ครับ มันเป็นตะข่ายเป็นตะข่าย ยากมากเพราะว่านี่ดูถุงมือดูถุงมือโอ้ยเสียวจะตื่นซะก่อน ชุดก็สวยจริงๆ สีสันสดใส อันนี้เป็นชุดสไปเดอร์แมน gen 1นะครับ gen 1
ว่ากัน
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วอย่างเท่ตื่นมาต้องกรี๊ดแล้วเราจะทำยังไงให้เห็นว่าตื่นมา อ๋อเรามีกล้องวงจรปิดอย่างน้อยเราจะบันทึกได้ นี่สไปเดอร์แมนเฮียภูผานะครับ
เดี๋ยวรอดูตอนตื่นกันนะคะ
เท้าเท้า ใส่หน้ากากเลยไหม ใส่เลยจะได้ตื่นมาเลย เพื่อนๆจะได้เห็นตอนตื่น
ตรงนี้ใส่ไม่ได้
แกล้งเด็กนะครับ แต่ว่าเด็กต้องดีใจ นี่เอาแค่นั้นก็ได้สไปเดอร์ภูผานะครับ เพื่อนๆทางบ้านนะฮะพ่อแม่ก็สั่งมาให้ลูกครับ ถ้าลูกชอบ แบบนี้เป็นไงครับ โอ้โหเท่เลยพ่นใยแน่ คืนนี้พ่นใยทั้งคืน
เดี๋ยวรอนางตื่นก่อนนะ
ขำขำชอบใจ
กดร้องจ้า
แต่ ไอเดียป้าป้านะเนี่ยไอเดียป้าป้า ยังไม่เห็น เฮ้ยตื่นแล้วเหรอ
เอาหน้าออกเออ
ภูผา นี่ใครอะครับ เนี่ย เฮ้ย นั่นมันสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย สไปเดอร์ภูผาหรือเปล่า
ทำไมมีมานอนอยู่ในบ้านแบบนี้เนี่ย
สไปเดอร์ภูผาหรือเปล่า ใช่เปล่าเนี่ยใช่เราว่าขยี้ตานี่ทำไมมือภูผาเป็นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย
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 นี่มันตัวอะไรเนี่ย เอ้ย หลับต่อเฉย
ยังไม่รู้ตัวนะครับ เพื่อนๆยังไม่รู้ตัวนะครับ นี่ซูเปอร์ฮีโร่
เอาปีนปีน สไปเดอร์แมนขี้เซานะครับ เฮ้ยนี่มันใครเนี่ย ทำไมมีสไปเดอร์แมนอยู่ในบ้านเนี่ย
ไม่ตื่น
เฮ้ยมีสไปเดอร์แมนมาอยู่ในบ้านเรา
เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอดูตอนตื่นอีกที
หลับต่อแล้วครับผม
ไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว ภูผาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วนะครับรู้ไหม
ภูผา มีสไปเดอร์แมนอยู่ในบ้านเรา
ขี้เศร้ามากนะครับ ขี้เศร้ามากนะครับ อย่าไปใส่หน้ากากนะครับนะ เราจะทำยังไงให้เขาตื่นดีนะคะเนี่ยสไปเดอร์แมนคนนี้นอนแบบนี้เราจะช่วยเหลือคนยังไง ฮะสไปเดอร์แมน บิดขี้เกียจแล้วครับบิดเป็น10ปีแล้วสไปเดอร์แมน
และแล้วน้องภูผาก็เป็นสไปเดอร์แมนเย้ ชอบไหมครับ ชอบไหมเดี๋ยวใส่หน้ากากกันใส่หน้ากากกันโอเคไหม เดี๋ยวกันนะ หน้ากากมาแล้วดึงลง โอ้โห เหมือนสไปเดอร์แมนมาก ภูผา สุดยอดเดี๋ยวนะว้าวเต็มชุดแล้วครับ โอ้โห แล้วภูผาก็ได้เป็นสไปเดอร์แมนสมใจ ไหนสไปเดอร์แมนทำท่าไงครับ อย่าทำไมวันนี้มีสไปเดอร์แมนเข้ามาในบ้านหมามีเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราไปเล่นข้างนอกกันต่อนะ โอเค อ้าวปล่อยยายก่อน ว้าวสไปเดอร์แมน where are you going ไปเซอร์ไพรส์ย่าใช่ไหม โอเคระวังตกบันไดนะ ยิงเลยคนนิสัยไม่ดี ไปเร็ว ไปเร็ว ไป ว้าว เอาแล้ว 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 จะได้นอนไหมตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ยังปีนไม่เลิก ไม่น่าซื้อชุดให้เลย โอ้ย โอ้โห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  หมุนหลายรอบด้วย ฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana.